คุณผู้ชมครับตอนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่มีแนวคิดในการที่จะปรับปรุงพลับพลาที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์นะครับเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาทรงงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับพี่น้องประชาชนคนทั่วไปครับ
พระพราที่ประทับ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์ บนเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติดอยสุเทพปุยเมื่อครั้งเสด็จทรงงานดอยปุยเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นหนึ่งในพระพลาที่ประทับที่กำลังจะได้รับการบูรณะให้กลับมามีสภาพที่สมบูรณ์ใกล้เคียงสภาพเดิมมากที่สุดพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
จริงๆแล้วมีการสั่งการไปนะทางกรมอุทยานเขาจะเป็นเจ้าภาพเขาจะสำรวจกรมอุทยานเขาจะรู้ ในพื้นที่บางครั้งในเขตที่เขาดูแลของเขา แล้วก็ผมก็จะให้นายอำเภอเข้าไปสำรวจไปประสานกับ พื้นที่ของอุทยานของป่าไม้ที่พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ ก็ไปดูนะครับอย่าให้เกิดภาพที่มันไม่ไม่สวยสดงดงามเกิดขึ้น ก็ปรับปรุงพื้นที่ครับเพื่อเฉลิมเกียรติพระองค์ท่าน
ก่อนหน้านี้หม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนได้โพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถามถึงพระพลาที่ประทับแห่งนี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเสด็จพระราชดำเนินทรงงานจนเกิดโครงการหลวง แต่ปัจจุบัน มีสภาพชำรุดทรุดโทรม ไร้หน่วยงานรัฐเหลียวแล หรือบำรุงรักษา จึงขอให้ช่วยดูแลและอนุรักษ์ ไม่เฉพาะพระพลาที่ประทับบนดอยสุเทพที่อำเภอแม่ออนก็มีพระพลาที่ประทับบริเวณโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำสหกรณ์หก และโครงการหมู่บ้านสหกรณ์ ที่ผ่านมาชาวบ้านได้ช่วยกันซ่อมแซมแต่ก็ยังมีบางส่วนผุพังตามกาลเวลา นอกจากนั้นยังพบศาลาทรงหกเหลี่ยมบริเวณถนนสายแม่ออนแม่ตะไคร้ ที่เคยเป็นที่ประทับทรงงาน โดยในอำเภอแม่ออนระบุว่า จะต้องทำการซ่อมแซมให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
ก็อยากจะ ร่วมกันนะครับในการที่จะบูรณะซ่อมแซมนะครับเพื่อที่จะเป็น สถานที่นะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้ มาได้เข้ามาติดตามแล้วก็มาเรียนรู้นะครับสถานที่ทรงงานของพระองค์ท่านครับ
ก็ทีนี้ก็เป็นที่ที่เป็นที่ระลึกอยู่ไง เป็นที่ระลึกยังใจว่าเออนายหลวงเคยเสด็จมาที่นี่ เคยเสด็จมาที่นี่ก็เคยอนุรักษ์กันไว้เก็บ ต้นไม้ต้นอะไรก็เก็บกันไว้มาให้ อนุรักษ์ให้มันใหญ่ขึ้นมา
ข้อมูลจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก พบว่าจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนมีโครงการพระราชดำริรวม ห้าสิบสี่ โครงการ มีพลับพลาที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสร้างขึ้น ยี่สิบสอง พลับพลา ทั้งหมดได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ สงกรานต์เครือบุญ ไทย พี บี เอส รายงาน